สบายดีป่าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องแม่ต้าบ่ป่าลุง มื้อนี้กำลังเกียมใส่บันได กำลังเกียมสิใส่บันไดใหม่ กำลังตัด กำลังกะ
สบายดีพี่น้อง นี่ย้ายบันไดใหม่พี่น้องเอ้ย บันไดเก่าแต่ย้ายใหม่ เป็นใหม่เบิด
ไปตัดมา
ย้ายมาข้างนี้ แล้วแม่ต้ากำลังสิมัดให้พ่อต้าตัดแล้ว
หันหลังลงหั้น ย่างหันหลังลงหั้น กิดลัดเอานะกิด
บินลงมาโลดกาไปเลย โซะ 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 โซะ
กะสิบ่อันนั้นก็ได้ดอก สิยกขึ้นตั้งไว้เลย แล้วก็ให้พ่อเพิ่นคิดอันนั้น
มัดแล้วป่าลุง
มื้อดีวันชอบ มื้อประกอบวันงามแหละ ชุ่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุขเด้ หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา มาเที่ยวข้างนี้กะอยู่ดีมีแฮงได้บาดนี้ บ่ให้เจ็บให้โซแล้ว ให้มั่งมีสีสุข ปักชุ่มเย็น ให้ลาบให้ลื่น ให้รุ่งให้เรือง เจริญรุ่งเรืองเด้อ หายพยาธิโรคา อยู่ดีมีแฮง ข้างนั้นมาข้างนี้แหละ เที่ยวบันดังบันไดก็ให้ลาบให้ลื่น บ่ให้เป็นหยัง ให้ปักชุ่มเย็น ให้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข ลูกหลานผู้อยู่ก็ดี อยู่เย็นเป็นสุข หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา ปักชุ่มเย็นได้ ดีวันชอบ มื้อประกอบวันงามแหละ อ้าว อยู่ดีมีแฮง ย้ายมาข้างใหม่กะให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ หอมล่างเลย เย็นเป็นสุข อยู่ดีไม่แห้ง มีอัน คูณมียอมีดอกหักมาหมัด ขับคูณ อยู่เย็น เป็นสุข เที่ยวให้เที่ยวสะดวกสบาย ไปเป็นเหตุเป็นร่างแต่นี้ต่อไป อยู่ดีไม่แห้งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ มายกบานนะ
ห่วยไปโยกกันไหม เออ ห่วยเจ้าคือบ่ยกค่ะ ไปยัง ไปกินข้าวกินไป
ยกไปลงบัด
โอเค
มันไม่พอ
มา
วิทย์บอก
บิดอะ
ตู้
ตู้ขึ้นเรื่อย
มันวิทย์ถึงบ่เลยคือบอกเอาแน่มาเขา
ๆตู้ขึ้น
บอกเอาแน่มา วิทย์บอก
ลงมาแล้ว
เริ่มจะได้ให้ไหม
ยัง เฮ้ย
ไปให้เม็ดไปหาแจ้งไว้
ต้องเรียนให้มา
เออ ยังบอกเอาให้นะ เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้คือจังเดินทอด
ของมันเย่ตั้งแต่ตัวนั้นมัน เย่ล็อกหลังนี่เหรอ
เงินค่าเป็น
มันเย่
มันบ่ถึงตัวนั้น
มันเย่มันเย่
มันระบาดเขาบ่
พ่อมันใช้หนักพ่อ มาจับมา ไม่การเลย มันนี่ตั้งหางเสือนะ
ตลาดต้องมีนะตลาด
บันไดมันยืด มันจะเหิง มันยาก ห้องบ่สูง
ห้องบ่มันชื่อห้องกัน
โอ้ย คันใส่แล้วตอกตะปูอยู่พุ้น มันบ่มีติงแล้ว อันนี้อยู่พุ้นน่ะตอกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งบ่ได้ตอก
ซี่อันเอาอันน่ะ ซี่เอาแล้วก็ตอกตะปูมันก็แน่น
เขาจะตอกแป้น
เด้อ กับแม่ เอาขึ้นมาได้ลูกเด้อ เอาขึ้นมาได้ มันสูง
ทางนี้มันต่ำเด้
พาอยู่หั่น พาอยู่หั่น นั่นน่ะ แม่บุญมาไปส่งไปโรงเรียน กินแล้วข้าวนะ
ค่ำบ่
ได้อยู่ดอก
งาบ่
ยกบันไดมาข้างนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
งาบ่
พอดีวันเสาร์มื้อประกอบวันงามแล้ว มื้อฮั่งมื้อมีแหละ ฮั่งมีสีสุขบัด อยู่ดีมีแฮง มาข้างเหนือแล้ว ฮั่งมื้อมี มื้อขึ้นมื้อเกิน มื้อสร้างลูกปุกขึ้นแล้ว บันไดเก่าแต่ย้ายใหม่ ไป อยู่ดีมีแฮงนะ อยู่เย็นเป็นสุข บุญมาไปส่งกบ เจ๊ทราย 2 โลกับ มันยัง 1 โลหนึ่ง เอ้า รถนี่ เอารถคัน อันนั้นเบรกมันยังติดรถตัวน่ะ มันบ่ อันนั้น โอ้ย สกมันอันนั้น แม่งกระตึกตึกนี่ ขี่รถคันสบายกว่า มันสิติดยากหยัง บ่ต้องเร่งมัน มาไว้
ยกแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ทันแล้ว นี่ เรียบร้อยแล้ว แต่ยังบ่ทันได้อันใส่
มาเด้อ
ยังบ่ทันได้ใส่ลูกติ่ง
มึงอยู่หั่นแล้วเหรอฮะ
อันนี้ลูกติ่งกับมันนั่นนี่ปะ
เขาสิไปปลาเหรอฮะ
ปวกขึ้น ปวกกิน ห้องอันมันอันนั้นเนาะ มันเข้าในอันนั้น มันเหลือคนใด ยังบ่ทันแล้วคัก แต่อันเอามื้อเอายามพี่น้อง มื้องามยามดี ห่างมื้อมีมื้ออันลาบมื้อลื่นแล้ว มื้อขึ้นมื้อเกิน มื้อจบมื้องาม มาขึ้นข้างนี้แล้วบาด ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ผู้สาวไปส่งกบ ไปขุดเมื่อวานพี่น้องเอ้ย กับมื้อก่อนโฮมกันหลายมื้อ มื้อละสี่ห้าโตโฮมไว้ กบก็ได้ แล้วก็อันแม่ต้าบ่ได้ไปส่งเพิ่น สิถ่าจับนำอันนี้นำพ่อต้า มันสิใส่ผ้าหนัก ติ่งอันเก่าเบิด อันเก่า อันใดก็อันเก่า อันพนักก็อันเก่า ลูกติ่งก็อันเก่า แต่เฮาย้ายหม่องใหม่ ย้ายหม่องใหม่ เพราะว่าทางนั้นมันแคบแน่ มันแคบแน่แล้วก็ คันบัดมีเงินแม่ค้าแม่ต้าก็อยากย้ายอันสิอันส่งเกยออกมาห้องหนึ่ง แล้วก็สิย้ายอันซานนี่นะ ซานใส่บ่อนไว้ให้น้ำให้ในนี่ไปข้างนั้น เพราะว่าอันนี้มันเป็นถือกันดินแม่บ่ลุงจักหน่อยเด้เข้ามา ก็เลยพู้นแหละ บัดมีเงินมีคำพู้นแหละ แม่ต้าจะสิได้ย้ายกะ ย้ายไปทางนั้น ถ้ามีเงินมีคำพู้นแหละ เฮาก็ยังคือเห็นนั่นแหละ ยุบหน้าทาหลังก็บ่ทั่ว เลยเฮ็ดส่ำเหื่อส่ำแฮงเฮาก่อน ได้ส่ำนี้ก็โอ้ย นี่ก็ปูนเบิดสามสอบ หินทรายยังว่าอันขอนำหลานนั่นนี่ก็ขอของหลานมาใส่หินทราย ปูนน่ะซื้อเบิดสามสอบ อ้าว ยายมาหยวกเอาหลาน บางแน่นะ ผู้มาลักของโซกละบาดนี่ เอ้า ผู้ ปาดโธ่ ผู้ ไปฮุบเอาใหม่บาดนี่ เอาเบิดคักๆ ของหลานข่อยน่ะเนาะ พู้น เอาจนเบิดบาดนี่ บ่เหลือแล้วคันแนวน่ะ เฮ้อ ว่าซั่น พู้นสิเมือ ลักของหมู่แล้วบาดนี่ <laughs> ผู้เจ้ามันบ่ทันมาเห็นซื่อๆ กับผู้เจ้ามันมาเห็นแล้วมันสินำเพิ่น พู้น โอ้ย จับเด้อลูก จับ จับ